เฮ้ยเฮ้ยวายุ ปิ่นโดนอะไรมาเนี่ย
คุณปิ่นจมน้ำรีบไปสตาร์ทรถก่อน
เออคุณพยาบาลครับ
ค่ะ
คนไข้แพ้ยาเพนิซิลลินนะครับ ห้ามเด็ดขาด
ค่ะ รับทราบค่ะ
ดูแลปิ่นยังไงทำไมปิ่นจมน้ำอ่ะ
ฉันขอโทษ ฉันผิดเองอะที่ประมาทเกินไป
เกิดอะไรขึ้น
คือฉันกับปิ่นไปงมหากุญแจตู้เซฟในน้ำแล้วดันไปเจอคนของพี่จิเข้าอ่ะ พวกเราก็เลยต้องรีบวิ่งหนีกันแล้วลงไปซ่อนในน้ำอ่ะ
คราวที่แล้วนะ คุณก็พาคุณปิ่นเกือบไปโดนคนของคุณจิทำร้าย คุณก็รู้ว่าคุณละตาและคุณจิร้ายแค่ไหน ถ้าคุณปิ่นเป็นอะไรไปนะ ผมไม่ให้อภัยคุณแน่ แกเป็นบ้าอะไรของแกวะ
ถ้าคุณปิ่นเป็นอะไรไปนะ ผมเอาเรื่องพี่แน่
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะป้าวีนา
วายุแม่ว่าแจ้งความเลยดีกว่าไหม เมื่อวานก็ยังเกือบโดนคนของมันทำร้ายอีก
ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะป้าวีนา ตอนนี้เราไม่มีหลักฐานด้วยซ้ำว่าสองคนนั้นเป็นคนของพี่จิแล้วก็ละตาหรือเปล่า
วายุ
นี่คุณรัตตามาตบหน้าลูกชายฉันทำไม
แค่ตบมันยังน้อยไป ฉันควรจะแจ้งความจับลูกเธอด้วย
ข้อหาอะไร วายุทำอะไรผิด
เข้าไปต่อยจิถึงบ้าน ยังเรียกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่หรือเปล่า
คุณรัตตาถึงกับต้องมาออกหน้าแทนพี่จีขนาดนี้เนี่ย คงจะรักลูกน้องคนนี้มากเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ ฉันก็ต้องปกป้องคนของฉัน
ผมก็ต้องปกป้องคนของผมเหมือนกัน ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณเนี่ยทำอะไรคุณเป็นเด็ดขาด
จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เธอเสียใจ
ละครชีวิตภาคสองดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะไม่ให้วันนี้เธอต้องผิดหวัง น้ำตาที่เคยเสียไป ทุกหยดฉันจะชดใช้ ด้วยหัวใจ ทั้งชีวิตที่เหลือฉันมีเาไรจะดูแลเธอด้วยชีวิตฉันคนนี้